รวมเหตุผลน่าซื้อ OPPO Find X three Pro มือถือเรือธงโอ้โหลำใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุดจาก OPPO เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารวมเหตุผลที่น่าสนใจให้ได้ฟังกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เตรียมเข้าไทยเร็วนี้ด้วย จะเป็นยังไงบ้าง มีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเราไปดูกันเลยจ้า สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง TechHangOut กราบสวัสดี เอฟ ซี สายเทคที่น่ารักของผมทุกท่านว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ขอกราบสวัสดีเด้อสู่เด้อตัวเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับมือถือเรือธงโอ้โหลำใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุดจาก oppo อย่างเจ้า OPPO Find X three Pro ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็ม แล้วก็มาพร้อมกับหน้าตาที่ดูดีเลยทีเดียว เชื่อว่าแฟนๆ oppo หลายคนน่าจะเฝ้ารอกัน แล้วก็เชื่อว่าน่าจะไม่ผิดหวังสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก oppo นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการกลับมาอีกครั้งรอบนี้พี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรียกได้ว่ามีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนอย่าง Find เอ็กซ์ ทู Pro เยอะเลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของดีไซน์โอ้โห หน้าตาดูดี very good มากๆครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้เนี่ยนะฮะมีความน่าสนใจตรงไหน เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับผมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแฮปปี้รู้สึก very good มากๆ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่คิดว่ามันเทพกว่าเดิม มากๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้ครับเรื่องของหน้าจอแสดงผลพี่เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วภายในหน้าจอเป็นแบบ AMOLED มาพร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบ Dynamic ซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เข้าการใช้งานได้อัตโนมัติ ยังมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอสูงถึง Quad เอช ดี Plus หรือว่าระดับ สอง เค นั่นเองครับ หน้าจอยังสามารถปรับความสว่างได้สูงถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus และยังได้รับการการันตีคุณภาพด้วยคะแนนรีวิวจาก DisplayMate ในระดับ A plus อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลยังรองรับความลึกของสีระดับ สิบ บิต ซึ่งน่าสนใจมากๆ เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่เขาใช้งานกันในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นั่นเอง อีกทั้งครับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับเฉดสีที่กว้างสุดขีดถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ซึ่งมีเฉดสีที่ใกล้เคียงกับดวงตาที่เรามองเห็นนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามัน the best มากๆเลยทีเดียวนะครับ หายากมากๆสำหรับมือถือเรือธงที่มาพร้อมกับหน้าจอที่จัดเต็มระดับนี้รับประกันเลยว่าใครที่เป็นสายคอนเทนต์ ใครจะได้มือถือเรือธงที่มาพร้อมกับหน้าจอเฉดสีตรงๆ คุณภาพดีๆ เหมือนกับสีที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจคุณแน่นอนครับสำหรับเรื่องที่สองครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะแฟนๆ oppo น่าจะถูกใจนะครับ ก็คือเรื่องของสเปคที่เรียกได้ว่ารอบนี้พี่เขาจัดหนักจัดเต็มซะเหลือเกิน บอกได้เลยว่าสเปคที่พี่เขาให้มา very good มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซตระดับท็อปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพนะครับแน่นอนครับว่ารุ่นนี้หรือว่าชิปเซตตัวนี้มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่จัดเต็มแน่นอน เพราะว่าเป็นชิปเซตที่ท็อปที่สุดแล้วบนมือถือของฝั่ง Android มีแรมมาให้ สิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นแบบ UFS สามจุดหนึ่ง มีแบตเตอรี่มาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวสูงถึง หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งทาง oppo เขาเคลมไว้ว่าใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ ศูนย์ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีเท่านั้น และนอกจากนั้นครับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับการชาร์จแบบไร้สาย ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นแรกของ oppo ด้วยนะครับที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายแบบนี้ รองรับการชาร์จแบบไร้สายแบบ Air VOOC สามสิบ วัตต์ ซึ่งทาง oppo เคลมไว้ว่าใช้เวลาชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ แปดสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของตัวเครื่องนะครับก็ยังสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกแปด ได้อีกด้วยจ้า ของระบบปฏิบัติการก็ยังมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสอง มาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอรองรับการใช้งาน ห้าจี ทั้งสองซิม มาพร้อม Wi-Fi หก และ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องของสเปคนะครับประสิทธิภาพใครที่เน้นเล่นเกม เน้นใช้งานลื่นไหล แล้วก็ชอบอะไรที่มันสุดจัดประหลัดบอกมือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน รับประกันเลยว่านำไปเล่นเกมใช้งานลื่นหัวแตกกันแน่นอนจ้า ถัดมากับเรื่องต่อไปครับผมที่เราจะมาพูดถึงกันและคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้เพื่อนหลายๆคนรวมไปถึงแฟนๆ oppo ต่างเฝ้ารอมือถือรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องการถ่ายภาพ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้มีการอัปเกรดจากเจ้า Find เอ็กซ์ ทู Pro มาเยอะมากๆ แล้วก็เรื่องของกล้องเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากๆ มีสื่อหลายๆช่องให้ความสนใจเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ถูกพูดถึงในเวลานี้นะฮะสำหรับสเปคของเจ้า OPPO Find X three Pro นะครับในเรื่องของกล้องเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวครับท่านผู้ชม ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด ดหกหก นะครับมาพร้อมเลนส์มุมกว้างความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้าน ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์มุมกว้างที่มีความละเอียดสูงมากๆในเวลานี้นะครับอีกทั้งครับในรุ่นนี้นะครับเรื่องของเลนส์มุมกว้างยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับกล้องหลักอย่างเจ้า Sony เอ็กซ์ เจ็ดหกหก อีกด้วย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรแจ่มแล้วก็เป็นอะไรที่ very good มากๆเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าการถ่ายเลนส์มุมกว้างเนี่ยต้องเป็นอะไรที่สนุกสนุกแน่นอนสำหรับเจ้า OPPO Find X3 Pro รุ่นนี้นะครับนอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับเลนส์แบบ micro lens นะครับซึ่งมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้าน สามารถขยายได้สูงสุด หกสิบ เท่า ซึ่งทาง oppo นะครับเขาเคลมไว้ว่า micro lens ของเขาเนี่ยนะครับเหนือกว่าเลนส์ macro ที่เราใช้กันในปัจจุบันแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับตรง micro lens ยังมาพร้อมกับไฟแฟลชแบบวงแหวนล้อมรอบตัวเลนส์อีกด้วยเลนส์ telephoto ความละเอียด สิบสาม ล้าน ซึ่งสามารถซูมแบบ Optical Hybrid ได้ ห้า เท่าซูมแบบดิจิทัลสูงสุดได้ ยี่สิบ เท่า เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับในเรื่องของกล้องก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้ก็มีกล้องหน้ามาให้สูงถึงความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าใครคิดว่าหมดแล้วในเรื่องของการถ่ายภาพก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะ นอกจากฮาร์ดแวร์กล้องที่จัดเต็มตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์กล้องบน OPPO Find X3 Pro รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้ครับยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ Scape Enhancement นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญญาประดิษฐ์สุดฉลาดที่ทาง oppo เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ ที่จะมาช่วยปรับปรุงภาพทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นและแจ่มขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพในรุ่นนี้ยังรองรับการบันทึกภาพแบบ RAW Plus สิบ bit นะครับ เป็นการถ่ายภาพที่โหดมากๆ เป็นไฟล์ที่สามารถเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามต้องการได้อีกด้วย นอกจากนี้ครับในรุ่นนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอ Cinematic Mode ซึ่งสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค แบบ สิบ บิตอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียว นอกจากกล้องที่จัดเต็มแล้วเรื่องของวิดีโอก็จัดเต็มด้วยเช่นเดียวกัน บอกได้คำเดียวเลยว่าเห็นฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ที่ใส่มาแล้วเนี่ยอยากจะลองซะเหลือเกินว่ามันดีขนาดไหนนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับเรื่องถัดมาครับที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับและส่วนตัวรู้สึกว่าชอบมากๆก็คือเรื่องของดีไซน์ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ารอบนี้มันว้าวมากๆ ส่วนตัวคิดว่ามันว้าวกว่าตัว OPPO Find X ทู Pro ที่เปิดตัวไปปีที่แล้วนะครับทุกคนทุกคนได้ดู teaser ที่เขาเปิดตัวปะต้องบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเหมือนกับเราอยู่ในอวกาศอะใครที่ชอบดู Star Trek แบบผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ล้ำมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มือถือมันไปไกลแล้วก็รู้สึกว่า oppo เนี่ยเขาใส่ใจมากๆในเรื่องของ teaser หรือว่าวิดีโอที่จะนำมา present เปิดตัวนะครับโดนใจคนที่ชอบดูหนังไซไฟ มากๆเลยทีเดียวนะ ซึ่งตามสเปคของเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าจะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ ผมขออนุญาตเลือกชื่อสีแบบธรรมดาก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีศัพท์เฉพาะของเขาว่าอะไรนะครับ ก็คือสีดำกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ เรื่องของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะ ก็ยังมาพร้อมกับความหนาตัวเครื่องเพียงแค่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องบางมากนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมาให้เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมเท่านั้นนะฮะ ทุกคนดูการดีไซน์ครับ การดีไซน์ของเขาฝาหลังทำออกมาได้สวยมากๆ มันเหมือนเป็นทองแผ่นเดียวกันเลย แล้วก็หน้าจอนะครับ มีดีไซน์รูปทรงที่ขอบบางเฉียบเลยทีเดียว รุ่นนี้นะครับ เท่าที่ดูก็มาพร้อมกับขอบจอที่โค้ง แต่ว่ากระจกเนี่ยน่าเสียดายนิดนึง เพราะว่ายังคงมาพร้อมกับกระจกแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า อยู่ น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆ แต่เอาเป็นว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ส่วนตัวคิดว่าชอบมากแล้วก็อยากจับมากนะฮะสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้นะฮะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการสรุปสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro มือถือเรือธงลำใหญ่รุ่นล่าสุดจาก oppo นะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้นะฮะ เตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้นะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจมาก เรื่องของราคาไม่รู้ว่าจะเปิดตัวแพงเหมือนกับเมืองนอกหรือเปล่า เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะฮะราคาอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่น กว่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ แต่ผมคิดว่าเข้าไทยในรุ่นนี้ราคาน่าจะไม่แพงขนาดนี้หรอก เอาเป็นว่าก็รอมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันที่เปิดตัวก็เคาะมาแล้วนะครับ จะเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ถึงนี้ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะฮะ ทุกการกดไลค์การกดติดตามเพื่อนๆแชร์ยอดวิวที่ผมเห็นเนี่ยคือกำลังใจที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำคลิปต่อไปจริงๆนะครับ ขอบคุณคนที่ช่วยกดไลค์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดแชร์ให้ผมเสมอมานะครับ แล้วเราจะไป หนึ่งแสน ซับไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบไม่ชอบไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO Find X three Pro รุ่นนี้เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อชาติต้องการ สวัสดีครับ